สามารถจะทำการเดินผ่านมันก็ได้นะฮะไม่ต้องวนรอบ
Why do I know that my time coming up?
นะฮะมันก็ทำการ ดูด
Out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับคนเราอยู่ใน Sonic Simulator โดยที่ผมนะฮะได้ทำการใช้บัญชี Official ของผมนะฮะเข้ามาภายในเกมนี้กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเรามี challenge ก็คือเราจะทำตัวละครของเราจากตัวกากนี้นะฮะให้เป็นตัวเทพเลยนั่นเอง มันจะเป็นยังไงเนี่ยน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับแต่ตอนนี้ทุกคนคือมัน slow motion จริงๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับก่อนเราจะไปเล่นกันสำหรับที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซุปรองใจผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกระดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองถ้าเกิดเรามาวิ่งเล่นในรูปแบบนี้ทุกคนผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ easy มากจนเกินไปถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนวันนี้นะฮะเราจะทำการซื้อบูธนะฮะที่อยู่ภายในร้านค้ากันนั่นเองนะฮะว่าจะเป็นตัวแม่เหล็กนะฮะหรือว่าจะเป็นเจ้าตัว Triple All Ring อะไรประมาณนี้นะฮะเราจะซื้อ2ตัวนี้นะฮะโดยใช้เวลาประมาณ30นาทีนะครับและเรามาลองดูกันดีกว่าครับน้องๆว่าภายใน30นาทีนี้นะฮะผมสามารถที่จะปลดล็อกนะฮะไปถึงเวลอะไรได้กันนั่นเองอู้ภารกิจใหญ่นะเนี่ยน้องๆโอเคแต่อย่างแรกเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องทำการรับตัว skin ก่อนนะฮะถ้าเกิดเราไม่มี skin เนี่ยผมบอกได้คำเดียวเลยว่าเราไม่มีแรงเดินกันนั่นเอง RIDERS กันนั่นเองนะฮะกดรับไปทุกคน ได้ skin epic เว้ยเฮ้ยทุกคนโอเคอย่างน้อยก็ยังดูดีหน่อยนึงนะฮะหลังจากนั้นนะครับทุกคนเราก็ทำการซื้อบูธนะฮะตัวนี้เท่าไหร่โอ้149หรอทุกคนโคตรถูกนะฮะเรามาลองดูกันทุกคน30นาทีนี้นะฮะเราจะได้อะไรกันบ้างนะฮะโอ้แล้วก็ไอ้นี้ด้วยทุกคนแหวน3อันนะฮะทำการกดซื้อไปเลยทุกคน2อันโอ้ไม่เท่าไหร่ทุกคนแค่ประมาณ200กว่า Robux นะฮะเกือบ300 Robux ได้นะฮะ easy อยู่แล้วนะครับน้องๆใช้ไปเรียบร้อยแล้วทุกคนมา Ready go เรามาลองดูดีกว่าทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งไอตัวที่มันเป็นแม่เหล็กกับทุกคนคือผมมาชื่นชอบมันมากๆเลยเว้ยเพราะว่าผมมาเคยเปิดกล่องและได้มารอบนึงนะคือแบบว่ามันดูดทุกอย่างจริงๆครับน้องๆ แต่ว่าสภาพตอนนี้ผมคิดว่าเราจะต้องวิ่งเร็วมากกว่านี้นะฮะไม่งั้นเนี่ยเราน่าจะอาการหนักมากๆเลยนะฮะเราสามารถวิ่งได้นี่โอ้โหดูดว่ะทุกคนโคตรดูดนะฮะโอเคเรามาตาม step เดิมเลยทุกคนว่าเราต้องทำการเอียงซ้ายมาตรงนี้เห็นไหมทุกคนมันดูดแบบเยอะมากๆเลยเว้ยทุกคนนั่นคือสิ่งเนี่ยผมที่ชื่นชอบมากๆนะฮะไอ้วงพวกนี้เนี่ยคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปเลยนะครับน้องๆเพราะว่าเราเนี่ยสามารถจะทำการเดินผ่านมันก็ได้นะฮะไม่ต้องวนรอบนะฮะมันก็ทำการดูด <laughs> มันดูดได้เราขนาดนี้เลยทุกคนเวล6แล้วทุกคนเอ้ยมีความเร็วขึ้นนะมีความเร็วขึ้นนะฮะไอเหรียญลิงนี่เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องเข้าไปอยู่ใกล้ๆมันเลยทุกคนเราแค่ทำการอยู่ด้านนอกอะไรประมาณนี้นะฮะเราก็ทำการ adapt มานะฮะเป็นไงทุกคนโอ้โหกากไปเทพนะน้องๆคิดว่าวันนี้น่ะพี่จะไปถึงเวลเท่าไหร่ครับถ้าเกิดน้องๆเดาถูกนะฮะเดี๋ยวพี่จะมีกิจกรรมแจกของละกันนะฮะดูดิทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเท่าไหร่แล้วเนี่ยทุกคนเวล6เหรอ โคตรปุ๊บทุกคนโอ้ยเวล7แล้วเว้ยเวล7แล้วเว้ยทุกคนผมคิดว่ารอบนี้นะเราน่าจะ rebirth ได้นะหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะทุกคนก็คือตรงนี้เว้ยเพราะตรงนี้นะดูเหมือนกับว่าเราจะได้เจ้าตัวเพชรเนี่ยแบบเยอะมากๆนะทำให้เวลเราเนี่ยขึ้นแบบทวีคูณเลยนั่นเองนะฮะอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งครับน้องๆเราต้องมีสัตว์เลี้ยงนะฮะว่าถ้าเกิดเราไม่มีสัตว์เลี้ยงนะผมบอกได้คำเดียวว่าเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะใครที่ต้องการมาฟาร์มภายในเกมนี้นะฮะต้องมีสัตว์เลี้ยงแบบ cool ๆนะฮะถ้าเกิดไม่มีสัตว์เลี้ยงแบบ cool ๆนะฮะน้องเนี่ยอาจจะพลาดโอกาสเลยก็เป็นไปได้นะเวล7เองว่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้ใช้เวลาประมาณ2นาทีแล้วยังอยู่เวล7อะไรประมาณนี้นะฮะไปนะทุกคนไปเรามาลองฟาร์มกันดูดีกว่านะฮะเป็นไงทุกคนบอกแล้วนะฮะไม่ต้องวนนะฮะแค่เดินผ่านมันก็ดูดให้เราแล้วนะฮะโอ้ยเวล8แล้วว่ะเวล8แล้วโอเค ได้อยู่นะแต่ว่ามันอุ้ยเวล9แล้วทุกคนโอ้โหผมนี่โคตรชอบค่อยๆวนไปในรูปแบบนี้ครับน้องๆ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly.
และตอนนี้นะครับทุกคนเรามีลิงมากกว่า600ลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะทุกคนเหมือนกับว่าตู้ที่เราสุ่มประจำเนี่ยมันจะใช้ประมาณ600ลิงพอดีเลย เรามาลองสุ่มดูทุกคนว่าเราจะได้อะไรนะฮะโอ้ โคตรแรงทุกคนโอ้โหผมได้สีดำมานี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะมันจะช่วยเหลือเราได้แบบว่าดีมากๆเลยนะครับน้องๆโอเคใช้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนตัวแรกเรานะฮะดูดิทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะอุ้ยมีการ์ดด้านบนด้วยทุกคนนี่ถ้าเกิดเป็นตัวหลักของผมนี่ผมบอกเลยว่าเราต้องรีบขึ้นกระโดดไปเก็บเลยอย่างเดียวนะฮะเพราะว่าตัวการ์ดพวกนี้น่ะมันจะช่วยเหลือเรานะฮะให้เราเนี่ยได้ skin ตัวใหม่นั่นเองนะฮะเป็นไงทุกคนโอ้โห เท่าไหร่แล้วเนี่ย13ใช่ไหมทุกคนอุ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเปิดกล่องได้เปิดกล่องได้ลองดูดิทุกคนว่าเราจะได้อะไรนะฮะขอให้ได้ EXP โอ้โห สุดยอดนะได้ EXP ว่ะน้องๆโอ้โห ดูดิทุกคน <laughs> วันนี้เราจะได้เวลอะไรนะฮะมันช้าจริงนะเว้ยทุกคนอันนี้ผมไม่รู้นะว่าผมจะทำอะไรเพิ่มนะฮะหรือว่าเราจะต้องซื้อเจ้าตัว Triple EXP เข้าไปนะคือถ้าเกิดเราใช้ตัว Triple EXP น้องๆมันดูเหมือนกับว่ามันจะทำการคูณ EXP เข้าไปอีกนะเราจะได้แค่ประมาณ500อะไรประมาณนี้ใช่ปะเราก็ได้คูณ2คูณ3ไปนะจะเป็นประมาณ 1,000 อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งอันนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะฮะเท่าไหร่แล้ว15แล้วทุกคนโอเคโอเคโอเคฮึบฮึบแล้วก็ adapt ไปแล้วก็ adapt ไปนะฮะเยี่ยมโอเคว่ะทุกคนดูดดูดนะดูดเหรียญไปทุกคนดูดเหรียญไปนะฮะมีสัตว์เลี้ยงก็ดีอยู่อย่างหนึ่งครับน้องๆเพราะว่าสัตว์เลี้ยงพวกนี้นะฮะมันจะช่วยเหลือเรานะครับทำให้เราเนี่ยสามารถจะได้ XP มากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วมันก็จะทำการพัฒนานะฮะหรือว่าอัปเกรดตนเองแบบอัตโนมัติด้วยนะฮะถ้าเกิดเราทำการสุ่มเพิ่มนะฮะและได้มาเพิ่มอีก4ตัวรวมเป็น5ตัวของเก่าเรานะฮะเราจะได้ตัว EVO ด้วยนั่นเองอ๋อ ยิ่งตัว EVO นี่ทำให้เราเนี่ยได้อะไรที่มันทวีคูณมากกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำนะครับน้องๆโอเคถ้างั้นนะฮะเรามาทำการกระโดดเพิ่มกันดีกว่าครับน้องๆ
Willing to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop.
แล้วตอนนี้นะครับทุกคนเราสามารถทำการกด rebirth ครั้งแรกได้แล้วนะฮะโดยใช้เวลาไปประมาณ 16 นาทีเลยนั่นเองนะโคตรนานทุกคนผมบอกให้นะฮะโอเคทุกคนมาเรามาทำการกด rebirth กันเลยดีกว่านะรอบนี้นะฮะเรากด rebirth เป็นครั้งแรกนะฮะแน่นอนครับทุกคนว่าเวลาเรากด rebirth ปุ๊บนะฮะทำให้ทุกอย่างเนี่ยถูก reset หมดเลยนะฮะซึ่งหลักๆเนี่ยที่ถูก reset นะฮะก็จะเป็นเจ้าตัว EXP ที่เราต้องมาเริ่มทำการเก็บกันใหม่นะแต่พวกตัว ring นะฮะแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนั่นเองนะฮะระหว่างทางนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมคิดว่าเราจะเข้าตู้สักหน่อยนึงละกันนะฮะว่าตอนนี้นะเราอยากสุ่มของเพิ่มนะฮะถ้าเกิดเราได้อะไรเพิ่มก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับน้องๆโอ้โห ได้เส้นคุณผู้ชมให้ตายเถอะนะฮะอยากได้อย่างอื่นบ้างครับน้องๆอยากได้เป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงสีดำ <gasps> สัตว์เลี้ยงสีดำ <laughs> ได้สัตว์เลี้ยงสีดำทุกคนโอเคถอนแป๊บนะฮะตัวไหนนะตัวนี้ตัวกากทุกคนโอเคแล้วก็ทำการใช้ตัวสีดำไปนะฮะ โคตรดีผมบอกให้นะฮะโอ้ยเวล4แล้วทุกคนแน่นอนครับน้องๆว่าเวลาที่น้องๆเนี่ยทำการกด rebirth ไปปุ๊บนะฮะมันจะทำให้น้องๆเนี่ยเหมือนเกิดใหม่อีกรอบนึงเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยมันจะทำให้หลายๆอย่างนะฮะมันขึ้นเร็วมากยิ่งขึ้นนะฮะไม่เหมือนตอนรอบแรกนะฮะตอนที่น้องเนี่ยไม่ได้ทำการ rebirth เลยนั่นเองแต่ถ้าเกิดรอบนี้นะครับน้องๆน้องๆอยากกด rebirth นะฮะน้องๆต้องใช้เวลประมาณ 75 กันนั่นเองนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะเพิ่มไปทีละประมาณ 25 25 อะไรประมาณนี้นะฮะ50 75 แล้วก็100อะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะเอาไว้ทุกคนตอนนี้เหลือตัว boost อีก12นาทีนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะอันนี้คือแบบตั้งแต่กากจนไปถึงเทพเลยนะทุกคนแล้วผมคิดว่าหลายคนน่ะน่าจะเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามาซื้อ boost เนี่ยตอนนี้เรายังเวลกากๆอยู่ในรูปแบบนี้นะฮะมันคุ้มค่าหรือว่ามันไม่คุ้มค่ากันนั่นเองนะฮะไปนะทุกคนเราไปทำการฟาร์มกันต่อดีกว่า
Till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
และตอนนี้ครับทุกคน boost เหลือแค่1นาทีเท่านั้นนะฮะโหกับเวลที่เราได้มาคือแบบ69แล้วอ่ะทุกคนโคตรเยอะเลยนะฮะโอเคโอเคเราต้องใช้คุ้มน้องๆเราต้องใช้คุ้มนะฮะด้านบนด้านบนรู้สึกว่าสีม่วงน่าจะได้อยู่นะทุกคนน่าถึงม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 า please โอเคถึงอยู่ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราขึ้นมาเพื่อทำการเก็บวงแดงนะฮะ75เลยอ่ะทุกคน โคตรเยอะนะฮะโอเคทำการชาร์จไปนะฮะเยี่ยมโอ้โห76เลยเว้ยทุกคนโอเค นี่เกิดเราทำการต่อ boost เพิ่มเป็นสักประมาณ1ชั่วโมงนะทุกคนผมตอบได้คำเลยเลยว่าโคตรคุ้มนะฮะดีนี่มีดีนี่เราอาจจะทำการกด rebirth เพิ่มเติมได้สักประมาณแบบ10กว่า rebirth เลยก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับน้องๆ10กว่า rebirth นี่คือไงเวลพันเลยป่ะทุกคนคุณผู้ชมคิดว่าเป็นไงผมคิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้นะฮะและผมคิดว่ามันน่าจะถึงมากๆเลยนั่นเองนะฮะเอาว่ะทุกคนเหลือ10วิสุดท้ายแล้วทุกคนโอเคโอเคโอเคกลับไปที่ล็อบบี้ทุกคนกลับไปที่ล็อบบี้นะฮะล็อบบี้มีลิงเยอะล็อบบี้มีลิงเยอะ no หมดแล้วทุกคน <laughs> Oh my god โอ้โหแล้วก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนส่วน XP ที่เราได้มานั่นคือ 85 EXP กันนั่นเองนะฮะพร้อมกัน rebirth ทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะฮะทุกน้องคิดว่าคุ้มหรือเปล่าฮะที่เราเนี่ยเสียเงินมากกว่าเกือบ300 Robux นะฮะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถทำการถึงเวลประมาณเกือบ100 ได้นะฮะแล้วก็มีการ rebirth เนี่ยทั้งหมด 3 ครั้งเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับคนที่ชอบวิดีโอนี้นะผมและชอบคิดว่ามันคุ้มนะฮะหรือว่าไม่คุ้มเนี่ยก็สามารถทำการคอมเมนต์ข้างล่างใต้ description ได้เลยนั่นเองก็วันนี้ครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันแต่ก่อนจากลากันสำหรับคนที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับและก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งรองใจผมด้วยให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกระดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับ
Coming up, out of my mind, all my time ain't enough.
บ๊ายบาย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young, lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly up, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.